โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะที่อยู่ในวันลอยกระทงนะทุกคนเฮ้ยเรามาอืมผมก็ได้ทำการไปลอยกระทงในชีวิตจริงแล้วนะก็สุดยอดมากเลยอืมก็มีคนเยอะมากมายผมไปตอนประมาณสี่ทุ่มนะ เกือบห้าทุ่มคลิปนี้น่าจะออกไม่เกินห้าทุ่มนี่แหละนะก็วันนี้ด้วยโอเคหลังจากที่เราไม่ได้ทำเออไม่ใช่นะเขาเรียกว่าอะไร พอ ไม่ได้ลงคลิปมาอย่างประมาณสองอาทิตย์นะทุกคนมาเรามาอันนี้ดีกว่า เราซื้อนี่ นี่กระทง limited นะ กระทงโคตรเพีย มา เรามานั่งเลยดีกว่า นะโม นี่ อ๋อทำไมกระทงไม่ไปอ่ะ อ๋อก็แบบอ๋ออุ้ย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 ใครวะใครวะ อู้นี่มันบางโต เชด โหโห โหมาจากไหนวะ คุณผมมาจากไหนเนี่ย โห โอ้ โอ้ ไปแล้วจ้าขอให้ทุกคนแบบมีความสุขมากนะสำหรับวันวันลอยกระทงนะทุกคนสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับวันนี้ขอไปเลยละกัน